ตันกว่า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็มีลูกค้ามาชมไร่
ของผมมันได้ ถ้าไม่ถึง10 ตันผมไม่เอาไว้ไม่ว่าพันธุ์อะไร
ครับ
ครับผมต้องเอาพันธุ์ที่ดี
โอ้ ไอ้ที่ว่า10 ตันบำรุงปุ๋ยยังไง
โอ้
มันแทบจะไม่บำรุงอะไรเลยนะพี่ใช้น้อยมากเลยนะ
อย่างปีนี้ผมไม่ได้บำรุงอะไรทุกอย่าง
ใช่
แต่พิการทาง
บอกใครก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกจริงๆเขาหาว่าเรา
ปุ๋ยเคมีผมไม่ใส่สักเม็ดหนึ่ง
โอ
หวงความลับอะไรป้ระมาณนั้นแหละ
ยไม่ใส่จังเม็ดมันได้เพราะดินงั้นนี่
มันก็มีส่วนหนึ่งครับผม
ไม่ เอาพันธุ์มันเจ๋งด้วยไง
ดินล้วน
ไม่กี่เดือนเนี่ย
ดำล้วน
นี่มันเดือนกว่าๆมั้ง
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆเนี่ย
ดีนะ
ครับ
ไป
ดีนะหนูฉีดไอตัวนั้นรอเลย
ไม่
ฉีดไอตัวซอยพัดรอ
เพราะเขาเอาไปภาคดินทรายเขาตอบรับไหม
นั่น
แจ๋วเลย
ภาคดินทรายทำเสีย
แจ๋วเลยปลูกหา
เสียไปส่งดินทราย
นี่แหละ
ภาค
ดินทรายที่อุดรน่ะเขาก็ได้ดีที่ไผ่บึงอ่ะผมเดี๋ยวผมจะค้นหา
อ่า
แต่คนเรา
เจ้านั้นน่ะไร่หนึ่งแกได้ถึง12 ตันน่ะ
ที่ได้เนื้อไง
2 ตันนะที่ว่า
ใช่ไผ่บึงอ่ะมีในไลน์อยู่
อย่าไปเชื่อ
ถ้ารู้จักบ้านน่ะจะแป๊บ
เราคนทำมัน
ใช่
เดียวแหละอันนี้
เวลาโยน
แกบอกว่าอีก 3 ไร่
รู้ไหม
4 ไร่นะ
เวลาถ้ามีก็ยังไม่ค่อยเพราะว่าเราดูตรงเนี้ยค่ะดูอะไร
ไม่กล้าทำแกบอกปลูกที
ตันครับ
เป็นนวลๆเนี่ย ถ้ามันเป็นนวลๆอย่างเงี้ยมันเป็นหัวแล้วแต่หัวยังไม่ใหญ่
แต่ยังไม่ได้ ฮอร์โมน
เออดูดิ
ยังไม่ได้กินฮอร์โมน
มันเดือนกว่าๆใช่ไหม
นี่ขนาดมันเดือนกว่าก็ยังคุยดูหัวกันแล้วโอ้โหสุดยอดจริง
คุยดูหัวกันแล้วค่ะ ยังนิดยังน้อยอยู่เนี่ย
อาจารย์ลองคุยเยอะ
แม่น ยังเป็นรากละกออยู่เลย
ใช่
นั่นแหละ
ปกติมันเดือนกว่านะจะไม่มีหัวนะ
แต่ดกเด้เนี่ย
ครับ
จะมี
กระดก
ค่ะ
ด้วยฮะ
ดก
นั่นแหละคือตามเส้นสายนะก็คือมันเลย
เนี่ยสังเกตเป็นนวลมีนวลน้อยๆเนี่ยมีเริ่มมีหัวเริ่มเป็นหัวแล้ว
ๆคนโลก
ครับ
เนี่ย
ขยาย
คนโลกครับอันนี้
แก ความดกดิดก
99ถัดไปนู่นคือ6 เดือนครับ
แต่เดี๋ยวนะมันจะออกมาแบบ
ที่อันนี้ระยอง
แผ่
ยาวนะใช่ค่ะ
ดินเนี่ย
แป้งมากกว่าที่
ใช่
น่ะ
ครับ
ยาว
ระยอง 11 แพ้
อันนี้ยาวเป็นเมตรนะ
แป้งมากที่
จริง
ไม่น้อย
ยาวประมาณ
จริงๆครับ 99เนี่ย
ยาวทุกหัว
100
เป็นเม็ดจริงๆ
ทุกหัว
แต่อันนี้ไปเหมือน 89 นะ
แล้วพอยกขึ้นแล้วมันก็จะ
โอ้โห
จับเยอะ
มันอยู่ที่ร่องของพี่แล้วทีเนี้ย
เรางัดไม่ได้เราต้องใช้รถแท็กงัดไง
เดี๋ยวบดมือ
รู้รถใช่รถอยู่
ก็ไม่ขึ้น ค่ะ
ไป 6 เดือน
แล้วแหละ
รถแท็กปื๊ดเลย
6 เดือนก็จะไปเหมือน81เขาอีก ไปเหมือนเขาไปหมด
ที่ว่าทำมานี่พันนี่ที่ตอบรับกับเขา
ก็ได้หมดครับ
ได้ดี
ก็ได้หมดทุกพันเพราะหนูมัน10
พันเนี้ย
ตันขึ้นอยู่แล้วทุกสายพันธุ์ที่หนูทดลองอะเนาะถ้ามันได้ไม่ดีหนูจะ
ที่เอาพันไว้คือ
ก็
ไม่เอา
10ไร่ก็
จะไม่เก็บพันไว้นั่นแหละ
จะไม่เก็บพันไว้
พอเราทำอันไหนได้เราก็อยากจะ
ถ้าไม่ได้10 ตันผมไม่เอาไว้
แชร์กันไปอย่างนี้แหละ
เพราะว่า
ทีนี้เราจะไปการันตีก
หนูก็ทำมาเยอะ
ไม่หงิกครับไม่หงิก
ับ
หลาย
นั่นเลยไม
ใบ ไม่มีไม่กูดใช่ไหม่
มีครับ
แล้วอันเนี้ยมันทน
ไม่มีนะของเรา
แล้วก็คุมดินได้ไว
ยังไม่เห็นเนาะนี่
เกษตรยักษ์อยู่นู่นครับ
ครับ
เดินตัดตรงไปหน่อย
น่ะเกษตรยักษ์ต้นสีมันจะค้ำหน่อยเดินไปทางนู้นดูได้ครับ
ไปเดินไปดูได้
ไอ้นี่มันยอดขาวยอดเขียว
ยอด
นั่นออกเลยออก
ออกแดงหน่อย
แดงหน่อย
ครับถ้า81ก็จะแดงแป๊ดกว่านี้นะ
ตั้งแต่นี่ตั้งแต่แถวนี้ไป 999
ครับ
6 เดือนเอง
ครับ
นี่มันรุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกัน เสียบวันเดียวกันเนี่ย
แต่ 6 เดือนพอสัมผัส
แล้วทำ
ทำปี
ไม่ทำน้ำหยดใช่ไหมที่ว่า
มันทำแล้วมันได้ไม่ดีเพราะว่าน้ำเรามีน้อยตรงนี้
มันไม่คุ้มเหรอ
มันไม่มีน้ำไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้มมันไม่มีน้ำพี่
ไม่มีแหล่งน้ำ
ใช่เพราะว่าน้ำที่เราเจาะบาดาลน้ำมันคุณภาพไม่ได้
โอ้
อ่า
กดด่างเยอะ
ใช่ใช่ต้นมันจะเหลือง
อันนี้6 เดือน แป้งนู้นก็6 เดือน
เออ ก็น่าจะนู่นแหละ เออถ้าจะมาเอาบ้างเราก็จะใหม่ประมาณ
ร่องใหญ่เนี่ย
ร่องใหญ่ครับนั่นแหละเนี่ยอยากให้มาเห็นอย่างนี้แล้วว่าเราทำใหญ่ๆจริงๆใช่ คือคนไม่ค่อยเชื่อ
หนูก็ปลูกแบบว่า
แล้วก็จะ
หนูปลูกปี
คือยังไงอะแถวนั้นเขาทำยังไงก็จะทำอย่างนั้นนึกออกไหม
ถามเขาว่า
ใช่อย่างผมไปพานกระต่ายก็
โอ้
เขาก็จะปลูกทีทำร่องเล็ก
ยิ่งทำ
ไปทุกที่ก็จะเป็นอย่างนั้น ครับ
มีจังเขียวอ่อนคือ99เขียวแก่นู่นคือเกษตร
<laughs> พี่ก้าวแทบจะไม่สุดร่องเลยใช่ไหม
เนี่ยหนูใส่
รอบดู
ขี้วัวนะ มาตกพุ่มไว้
อันนี้
ใส่ขี้วัวนี่
พักล่องไม่ค่อยกัน
มีขี้วัวขี้ไก่ใส่ไปเลยพวกเนี้ยไม่
ใส่เลยค่ะ ใส่นี้
มีเรื่องเสีย
ประหยัด
นั่นแหละ
ประหยัดเราไม่ต้องดินไม่เสียด้วย
แล้วปุ๋ยเคมี
ใช่
จ้า
สมมติว่า10 ไร่ใส่ประมาณกี่กระสอบ
นี่ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่เลย
จริง
ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่เลยเนี่ยบอกใครก็ไม่ค่อยเชื่อไม่รู้ทำไมถึงไม่เชื่อกันนะเนี่ย
แต่ใส่ขี้วัวขี้ไก่แค่นี้พอเนาะ
อย่างเงี้ยหนูฉีดยาหนูใส่ปุ๋ยทาง
มี ใช่ครับ
ยาฆ่าหญ้าไปด้วย
แล้วก็มีปุ๋ยฉีดทางดินแค่นั้นเอง ครับ
หนูไม่ได้โปรโมทขายนะ
<laughs> ใช่เนี่ยคนชอบโทรมาถามผมอยู่เรื่อยเลย นั่นแหละ
อันนี้นี่ไอ้พันนั้นที่ว่า
มีหัวหรือยังอันนี้เพิ่งจะปลูกเสร็จยังมีแล้ว
มีแล้วเหรอ <laughs> โอ้โห
มีแล้ว
ยอะไรกันเนี่ย
กำลังใส่
มันกำลังนี่ก็
มันเพิ่งจะปลูก
เพิ่งจะปลูก <laughs> ครับผม
เรา ก็ไม่นักรุ่นหรอกแกด้วย
โอ้ยไม่น่าจะดินมันยก
อันนี้หนูก็ฉีดยาสองเที่ยวแล้ว
ก็ฉีดยา
นี่แหละ
นั่นแหละก็อย่างทางภาคอีสานเขาใช้รถไอ้ที่เข้าร่องอ่ะนึกออกไหมแต่เราทำไม่ได้อย่างนั้น
หนูก็แทกร่อง
ครับ ใช่เราทำอย่างนั้นไม่ได้
โอ้ยถ้าเรา 99ไปปลูกเราไปใส่อย่างแถวภาคอีสานรถแท็กงั้นหัวระเบิดหมดแหละ
ใช่
เพราะว่าหัวมันมาถึงเนี่ย 99มันมาอย่างนี้
มันยาวสุดไหนสุดหนึ่งเลยครับผมนู่น
แล้วเราเอารถอย่างนั้นน่ะ2-3 เดือนหัวมันยาวแล้วอ่ะไม่ได้
หัวขาดเนาะแทกไม่ได้เนาะแทก
ครับ
ขาดหมด
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เนาะ
ขาดหมดใช้รถอย่างหนูเห็นเขาใช้รถ
นี่เลย
ใช่เวลานั่งเขาจะใช้รถวิ่งในร่องนี้ไม่ได้นะ
ยาว
หัวขาดหมด
หัวมันยาวมันขึ้นหมด
นี่แหละหัวยาวเหตุผลเขาต้องทำร่องใหญ่และต้องห่าง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วถ้ามันขาด
ทำห่างใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
อันนี้หัวมันถึงกันเลยเนี่ย
ถึง
อันนี้99
ถึงกัน
อัน99น่ะหัว
99
99 มัน
ถึง
ถึง
นู่นเกษตรอยาก
ถึงกันแล้วมันก็คดออกอยู่เนี่ย
ถึงถึง
มันถึงแล้วมันมีคดออกอย่างคลิปเสียครั้งที่แล้วที่จังหวัดตากเขามาน่ะ
ใช่ ครับ นั่นแหละ
มันเบี่ยงหนีกัน
คุยให้เขาดูที่เขายกไปอ่ะ
ครับ
หัวมันไม่ชนกัน
หัวชนกันแล้วยังหลบกันอีกนะ
ชนแล้วมันก็งอออกอีกงอ
แต่คือเจ้าสุดท้ายแล้วไม่มีพันมันให้เลย
ไม่มีพันแล้วนี่ปิดฉาก
นั่นแหละ มีอันนี้หมดแล้วจริงๆครับผมหมดละ
หมดจริง
ก็นั่นแหละ
ไหนรอยรอย
ต้องรอปีหน้าเนาะ
ปีหน้าใช่ครับ
ต้องรอปีหน้า ปีนี้มีแค่นี้ก็เอา
หนูโชค
ครับ
ปีหน้า
ดีมากหนูโทรมาว่าจะสอบถามแล้วก็ว่าจะจองได้ <laughs> ได้ 2
ได้เลย
นั่นแหละ
ไร่
นั่นแหละก็
เนี่ย
เอาไปปลูก2 ไร่
ผมปลูกสองแถวเนี่ยได้เทรลเลอร์หนึ่งเลยนะครับ
เออ คือ 99เนี่ยค่ะ
เนี่ยไม่ว่าพันธุ์อะไร
มัน หนูบอกก่อนว่าต้องใช้อายุ
ครับ
สองแถวได้เทรลเลอร์
7-8 เดือนอย่าเพิ่งขุด หัวจะแค่เนี้ย
เนี่ย
7-8 เดือน หัวแค่นี้แล้วยาว
ต้องไว้ถึง 12
เนี่ย
ๆ ใช่ ถ้า10 เดือน 11 เดือน 12 เดือนมันขึ้นมางี้
อืม
ถ้าเป็นขวบขึ้นอย่างนี้
ใช่
มันใหญ่ไปเรื่อย
เราเอาขวบเลยแล้วเนาะ
โอ้ แล้วก็เตี้ย
ใช่
ทีเดียวเลย
ถ้ามีเวลาก็นั่น
พวกฉันก็
อันเนี้
หนูนี่
เลยพี่
ยดี
รีบ
ถ้าไม่
แล้ว
เพราะนา
รีบ
อีกอย่างหนึ่งมันยาว
หนูไม่ได้ปิดค่ะ
เราไม่ต้อง
ใช่
มันใหญ่มัน
รีบหรอกถ้า
ครับ
ยาว
เราจะปลูกอย่างนี้ก็ปลูกยาวเลยแหละ
แล้วเปอร์เซ็นต์แป้งก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เพราะฉันก็กู้มันอยู่ระยะ10 เดือนก็11 เดือนใช่
นั่นแหละดี
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ถ้ามัน
ถ้า
อย่างนั้นอ่ะดีเลย
เป็นเดือน
เมื่อไหร่ใช่
ครับ
99ดีกว่า ถ้าเกษตรยักษ์เนี่ย
ถ้าเกษตรยักษ์ก็
8 เดือนก็พอ
8 เดือน 9 เดือน
8 เดือน 9เดือน
ได้
9 เดือน
พอ
เนี่ย
จ้ะ
ว่างั้นนะ
ครับ
จ้ะคือ
ฉันว่าแต่มันจะหนัก
ถ้าเราจะขุดแบบว่าขุดไล่ๆขุดนะ
เกษตรยักษ์ ถ้า9 เดือนไปแล้วแป้งหมดครับ
6 เดือน 6 เดือนเนี่ยเราขุดได้ก่อน6 เดือนเสร็จเกษตรยักษ์ต่อ
อืม อืม
แล้วก็ตบท้ายด้วย99จ้ะ
อืม
มันก็จะขุดไล่ๆไล่กันไป
นี่แกมันเคยปลูกกระโพดไหมเนี่ย
อ่าเมื่อก่อนเคยแต่ตอนหลังไม่ได้ปลูกแล้ว
สมัยก็
เนี่ย
ครับเพราะม
มันดีกว่า
มันดีกว่า
ันได้ดีกว่า
มันดีกว่า
อืม
แต่ก่อนหนูว่าทำอ้อย เนี่ยแปลงนี้ก็ทำอ้อย
อืม อืม
2 ปียังไม่หมดหนี้ค่าพันเลย
ทำไมเราอ้อยมันก็ไม่ได้ดีหรือ
ไม่ได้ดีจ้ะ
มันแรง
ทำไมล่ะ
มันแล้งอีกช่วงที่มันแล้งที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ ใช่มันไม่ดี2 ปี
ใช่
อืม
มันเพิ่งมามีผลดี
โอ้ผมทำอ้อยหลายปีอยู่แบบนั้นครับ
แม่เนี่ยว่านแกเอารถไถนี่แกไม่ประกบคู่นี่เนี่ย
เนี่ยลืมบอกไป
เนี่ย
ไม่ได้ไถเลยชักล่องเลย
จากล่องเลย
ชักล่องเลย
ไม่ต้องไถ
ไม่ต้องไถ
ครับประหยัดค่าน้ำมันไปผ่านสามผ่านพวงประหยัดไปเลย
เนี่ย
ชักล่องเลย
ก็ที่ถ้าคนทำอ้อยก็จะรู้แหละไอ้ใบนั่นน่ะ ใบที่ชัก
ไปทำอ้อย
ทำอ้อยนั่นแหละ
มาชักหกมา
อ๋อ กบเลย
ก็นี่แหละก็นี่ใช้ชักขึ้นร่องเลย
โอ้ดินบ้านแกเว้ย ดินบ้านฉัน
โอ้อันนี้ผม
แต่ อยากให้ไปดูที่อุดรนะอุดรเขาก็โอ้โหปีนี้แกไม่ต้องตัดต้นมัน
นะ
มีคนมาตัดให้ พอไปคุยดูหัวแล้วก็ชอบใจกันแกบอกโอ้
แย่งกันเลย
ทำมันมาหลายปีไม่เคยขายพันธุ์ได้แกบอกเพิ่งจะมาขายได้ปีนี้
แล้ว 99เนี่ยเอามาจากไหนต้นกำเนิด
ต้นกำเนิด
เขา
ผมได้มาน้อยไม่รู้แน่มาจากไหน
มาจากจังหวัดไหน
ครับ
ตอนนั้นได้มาไม่เยอะ
จำไม่ได้เลย
เออ
ปีก่อนนู้นได้เราปลูกตรงนู้นแค่3 ไร่หรือเท่าไหร่ตรงนู้นอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่กี่แถวเอง
อย่าง6 เดือนเนี่ย
แล้วก็ขยายมา2-3 ปี
ขยายมาใช่
ได้มาแค่ 2 มัดครึ่ง6 เดือน
นู่นป่าใหญ่ๆนู่นก็
ใช่
ใช่
อันนู้นก็มัน
6 เดือนนั้น6 เดือน
อันนี้6 เดือน
ใช่
อันนั้นจะรุ่นเดียวกันกับอันนี้ค่ะ
เลยไป
แต่
นี่6 เดือน มีหัวหรือยังเนี่ย
มีแล้ว <laughs> เริ่มมีแล้ว
ลองคุยดูดิ
มันเริ่มสมบูรณ์ใช่ไหม
ต้นยาวเนี่ยใช่ต้นมันสมบูรณ์นะตอนเนี้ย แต่ร่องริมนี้ไอ้ต้นริมเนี่ยหัวจะใหญ่
แม่อยู่ต้นริมดูนะ
เนี่ยนะ
ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อแล้ว
<laughs> โอ้โห นี่มันเดือนกว่า
แนวปลูกพร้อมกันกับ99
จะคุยให้ดูเลย
ๆ มันเดือนกว่า
วายคุยเอา
อันนี้ปลูกพร้อมกันก็99
ๆครับก็พร้อมกันเนี่ยเสียบวันเดียวกัน
อันนี้เทียบวันเดียวกัน
แต่มันผสมอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ก็คือสีดูสีอันนี้
โอ้นี่มีกี่
มันคนละโซนนะนู่น
อันนี้6 เดือนแล้วก็ไปเขียวอ่อนนู้นจะเป็น99
พอแล้ววายพอแล้ว
หัวใหญ่
อะไร
ผมจ้ะ
<laughs> หัวเท่าโป้มือแล้ว
ดก ดกด้วยไม่ต้องกลัว
นะใช่ครับ
อันนี้หัวใหญ่
สายพันธุ์ดกหมด
อืม
หัวถึงเท่าโป้
นะ โป้มือแล้ว
ใหญ่กว่าโป้มืออีก
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าโป้มืออีกโอ้ <laughs>
จะเท่าดำมีดแล้ว